สอง สารณียสูตร ว่าด้วยสถานที่อันกษัตริย์และภิกษุพึงระลึกถึงตลอดชีวิต ภิกษุทั้งหลาย สถานที่สามแห่งนี้เป็นสถานที่อันกษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว พึงระลึกถึงตลอดพระชนมชีพ สถานที่สามแห่งอะไรบ้างคือ หนึ่ง กษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ประสูติณสถานที่ใด สถานที่นี้เป็นสถานที่แห่งที่หนึ่ง อันกษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว พึงระลึกถึงตลอดพระชนมชีพ สอง กษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ณสถานที่ใด สถานที่นี้เป็นสถานที่แห่งที่สอง อันกษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว พึงระลึกถึงตลอดพระชนมชีพ สาม กษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว ทรงชนะสงครามครั้งใหญ่ พิชิตชัยสงคราม ครอบครองสนามรบใด สนามรบนี้เป็นสถานที่แห่งที่สาม อันกษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว พึงระลึกถึงตลอดพระชนมชีพ สถานที่สามแห่งนี้แล อันกษัตราธิราชผู้ได้รับมูรธาภิเษกแล้ว พึงระลึกถึงตลอดพระชนมชีพ อย่างนั้นเหมือนกันแล สถานที่สามแห่งนี้อันภิกษุพึงระลึกถึงตลอดชีวิต สถานที่สามแห่งอะไรบ้างคือ หนึ่ง ภิกษุปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตณสถานที่ใด สถานที่นี้เป็นสถานที่แห่งที่หนึ่ง อันภิกษุพึงระลึกถึงตลอดชีวิต สอง ภิกษุรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย เหตุเกิดทุกข์ นี้ทุกขนิโรธ ความดับทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ณ สถานที่ใด สถานที่นี้เป็นสถานที่แห่งที่สอง อันภิกษุพึงระลึกถึงตลอดชีวิต สาม ภิกษุทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ณ สถานที่ใด สถานที่นี้เป็นสถานที่แห่งที่สาม อันภิกษุพึงระลึกถึงตลอดชีวิต ภิกษุทั้งหลาย สถานที่สามแห่งนี้แล อันภิกษุพึงระลึกถึงตลอดชีวิต สารณียสูตรที่สองจบ